กดตะการ กูจะกระปล่อย ครับนะวันนี้ก็ ทอดแหครับกุ้งครับ วันนี้ก็ว่างครับ แต่ว่าจะอยู่สัก ทุ่มครึ่งก็จะกลับบ้านนะครับ นี่จะมาทอดแหครับ โอเคครับไปลุยกันเลยครับ นะก็มือใหม่ครับ หาก หากทอดแหครับมือใหม่มือใหม่ครับ ก็ตอนนี้ ประมาณหกโมงกว่าๆครับ น้ำยังไม่ขึ้นเลยครับเดี๋ยวก็รอดู อีกประมาณสัก ครึ่งชั่วโมงครับ เวลาน้ำขึ้นแล้วจะมีตัวให้เห็นหรือเปล่าครับ นี่ครับ มีกระบอกเลยครับ สองสามตัวครับ กระบอกทรายสวยๆครับ มีปูด้วยครับมีปูด้วยครับ นี่ครับปูครับ ตัวตะกัน ปูด้วยครับ โอเคครับไม่ต้องดูเยอะครับปิดครับ ปิดเลยครับ ไม่รู้ว่าคืนนี้ จะหรือเปล่าครับ ที่นี่ถ้าส่วนมากแล้วส่วนมากก็นักท่องเที่ยวก็จะเยอะครับ ถ้าเวลากุ้งกุ้งเข้าครับ น่าจะไม่มีกุ้งครับ นัก นักท่องเที่ยวไม่มีใครเลยครับ น้ำเริ่มเริ่มขึ้นแล้วครับ น้ำเริ่มขึ้นแล้วครับ ก็มือใหม่ครับ เห็นคนเล่นแหก็อยากเล่นด้วยครับ นี่ครับ เอาไปปรุงเลยครับ กดตะกะ กูจะกระปล่อยมั้ง กะกะเลย ไม่เกนะเกก็ให้ก็เอาไปปรุงเลยครับ ลูกกีตังครับ ลูกกีตังครับ โห ต้องเสียเวลาอีกครับ มีกระบอกตัวใหญ่ด้วยครับ กดตะกะนะ นี่ครับ กระบอกครับ ก่อนนี้ก็ติดตังครับ นี่ครับ นี่คือลูกกีตังครับ ถ้าใครไม่รู้จักแล้วก็ถ้าโดนสักครั้ง จะรู้จักจนวันตายเลยครับชื่อมันครับลูกกีตังครับ นี่โดนไปเมื่อกี้นี่ครับ เกือบชั่วโมง ยันจืดๆเลยครับ สวัสดีครับนานาวันนี้ก็มาทอดแหปลากระบอกครับ ก็มีเห็นตัวอยู่เมื่อกี้ก็ มีเยอะพอสมควรครับ ก็ดูการฉีกน้ำครับ นี่ครับนะนะ นี่ครับ ในถุงนั้นของเมื่อคืนครับ ใส่ตู้เย็น บ้านพี่ชายเรียบร้อยแล้วครับ นี่ครับ ใส่สวยๆเลยครับ กระบอกครับ นี่ครับ ข้างหน้านี่หลายตัวแล้วเมื่อกี้ครับ เมื่อกี้ทีเดียวห้าตัวเลยครับ หน้านี้เลยครับ ตรงนี้ก็ น้ำกำลังลงครับเวลานี้ก็น้ำกำลังลงครับ ตัวเปล่าครับ มีหนึ่งตัวครับ หนึ่งตัวกันหนึ่งตัวครับ นี่ครับ น่าจะมีครับน่าจะมีครับ น่าจะมีตัวครับ มีตัวแน่นอนครับ มีตัวครับมีตัวครับ มาแล้วครับ กดกัน นี่ครับ สองตัวเลยครับใหญ่ๆเลยครับ ให้สวยๆเลยครับ จัดที่จุดเดียว ไม่ไปไหนเลยครับไม่ขยับเลยครับ เอาแต่ตรงนี้อย่างเดียวครับ นี่ครับ ผัดกุ้งครับ กับต้มแซ่บครับ ปลากระบอกครับ อร่อยอร่อยครับ โอเคครับ